อัปเดตกันไวๆกับไอเทมที่นักตกปลาต้องมี กระเป๋าโดเรมอน
เฮ้ย
มาแล้ว
เฮ้ย
สองสีสุดเท่นะคะ สีใหม่โคตรเท่หนึ่งร้อยหกสิบเซนนะคะ ใส่คันเบ็ดสิบฟุตสองท่อนได้ห้าถึงหกคัน ถ้าคันสั้นกว่านั้นอาจจะมากกว่านั้นนะคะดวนดวนสีเทาขาว สีส้มเทาเทาส้ม
อ่าเทาส้ม
อ่าเทาส้มหรือเทาแดงก็ได้ อ่ามันมีมาแค่สองสีนะคะ ดูดิอลังการไหมเปิด
พกง่ายเก็บสะดวก
พกง่ายเก็บสะดวกเวลาเก็บก็อย่างนี้ซักเสร็จตากไม่อยากอยากเก็บและแยกเอาคันเบ็ดขึ้น
นะ
stand
ไม่กินพื้นที่
ไม่กินพื้นที่
พับไว้เลยครับ แล้วก็หนังกระติกรัดโยนไว้ตรงไหนก็ได้ตัวนี้
แนะนำนะสำหรับลูกค้าที่มีคันเบ็ดหลาย ๆ งานนะคะ ให้ซื้อสองใบเพราะว่าสีหนึ่งใบหนึ่งสีหนึ่งใบหนึ่งจะได้แยกเก็บงานให้ถูกต้องนะคะ โอเค ราคาโปรเดิม
สี่ร้อยห้าสิบบาท บวกค่าส่ง อี เอ็ม เอส ทั่วไทย ห้าสิบบาทเท่านั้น
ขายถูกลงอีกแล้วพี่ท่าน
เอานะ
อ้าวมา
จัดให้ปีใหม่แล้ว
สวยๆ
นี่ โอเค ไปดีกว่า